จะไปไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นี่ไงไปเด็ดดอกอัญชันนี่ไง
นะ
นี่ไงนี่ไง มา นี่ไงภูมา
รถ
นี่ไงดอกอัญชันอยู่นี่ลูกนี่ภูมา
ใช่
เดี๋ยวดูก่อนดูรถก่อน อ่ะภูมา
ครับ
นี่ค่ะวันนี้จะพาหลานมาเด็ดดอกอัญชันนะคะ
ไปเลย
เอาไว้ต้มไหนภูมาเอามา
นะ แม่
ไหนภูมา ภูมาเก็บไปทำอะไรคะ
เอาไปกิน
โอเค เด็ดมาลูก
กลัว
นี่ไงนี่ไงสีนี่ไง นี่ไง อ่ะเด็ดมา
อันนี้ใช่ไหม
เออ <laughs> เด็ดเลย กลัวทำไมลูก นี่ค่ะ ดอกอัญชัน ได้แค่นี้เองนะคะ เอาไปต้มกันต้มน้ำดื่มกันให้สดชื่นนะคะอ้าวย่าหลานไปเก็บดอกอัญชันได้แค่นี้นะคะไปกลับบ้านเราเร็วมาภูมาถือไหม ไปกลับบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะมาต้ม น้ำดอกอัญชันนะคะ ไปเก็บมากับหลานเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะมีมะนาว มีน้ำตาลและเกลือนิดนึงนะคะจริงๆแล้วถ้าต้มแบบนี้นะคะสมัยที่คุณยายต้มให้กินนะ คุณยายเขาจะใส่ น้ำตาลกรวดด้วยแต่ตอนนี้ไปตลาดไม่ได้ค่ะเพราะว่าโควิดระบาด เลยไม่กล้าไปตลาดซื้อนะคะเราก็เลยมีน้ำตาลทรายในบ้าน เราก็เอาแค่นี้ก็พอค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันนะคะไปต้มกินกันค่ะ ดื่มแก้กระหายได้นะคะกะว่าจะทำแบบร้อนนะคะเพราะว่ากลัวช่วงนี้โควิดต้องกินร้อนๆค่ะ น้ำเดือดเราก็ใส่ดอกอัญชันลงเลยค่ะ เกลือน้ำตาลลงเลยค่ะ เดี๋ยวจะออกไปเด็ดใบเตยลงด้วยนะใส่ใบเตยลงค่ะลืม มีสวนก็ดีแบบนี้นะคะนี่ค่ะได้ใบเตยมาละ ลงเลย ให้น้องเดือดนิดนึงให้เขาเดือดนิดนึงก่อนนะคะแล้วค่อยเอามากรอง แล้วก็กรองเลยนะคะ น้ำดอกอัญชันของเราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้กินสองแบบนะคะ ใส่น้ำแข็ง นี่คือใส่น้ำแข็ง บีบมะนาวลงนิดนึง ก็จะได้แล้วนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่ง ทานแบบร้อนนะคะ แบบนี้ร้อน บีบมะนาวลงได้ ชุ่มคอดี นะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ ช่วงโควิดต้องทานร้อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากกินเย็นก็ นี่นะคะ ถ้าบีบมะนาวแล้วสีจะสวยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ